ถานีอวกาศ ISS โดยภารกิจของลูกเรือทั้ง 6 คน คือต้องรอรับยานสำรวจที่ถูกส่งไปเอาตัวอย่างดินจากดาวอังคารเมื่อ 8 เดือนที่แล้ว และวันนี้ก็เป็นวันที่ยานจะเดินทางกลับมาพอดี ลอรี่ นักวิศวกรการบิน เขาทำหน้าที่ออกไปรับตัวอย่างกลับมา ซึ่งทุกอย่างผ่านไปได้ด้วยดี ยานอวกาศกลับมายังสถานีปลอดภัย ตัวอย่างดินที่ถูกเก็บมาถูกส่งต่อไปให้ดร.ฮิวนักชีววิทยาที่ทำหน้าที่ตรวจสอบโดยละเอียด เขาพบเซลล์ที่เหมือนกับสัตว์ของบนโลก และเมื่อเพิ่มอุณหภูมิขึ้นเรื่อยๆ พบว่ามันมีการตอบสนอง ซึ่งมันเป็นการยืนยันว่าดาวอังคารเคยมีสิ่งมีชีวิตอยู่ตามที่คาดการเอาไว้ โดยผู้คนที่อยู่บนโลกตั้งชื่อมันว่าคาวิน แต่ทั้ง 6 คนที่ยังไม่สามารถเดินทางกลับมาที่โลกได้ เนื่องจากต้องตรวจสอบให้แน่ชัดว่าเจ้าคาวินจะไม่มีอันตรายใดๆ 12 วันหลังจากการค้นพบ